พระอาจารย์ไหนๆก็ตอนนี้ สี่พันหกร้อย พระอาจารย์ธรรมะคืออะไรก่อน สักรอบหนึ่ง
แสดงว่า ไม่ได้ติดตามอาตมา จริงมั้งนี่เพราะเรื่องนี้
ผมผมไม่ใช่ไม่ติดตามผมก็ผมก็ทำงานเยอะอยู่พระอาจารย์ต้องหาเลี้ยงชีพนะพระอาจารย์
เรื่องนี้ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจก็ก็ สี่พันหกร้อย คนเนี่ย
ครับ
นะ มาตั้งคำถามตรงนี้แล้วอยากรู้ตรงนี้เนี่ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ยอาตมาไปตอบในรายการท็อปนิวแล้ว
ครับแต่เอฟ
เนี่ยเรื่องว่าธรรมะคืออะไร
ซีผมอาจจะไม่ใช่ใช่แฟนคลับทางท็อปนิวอาจจะก็ไม่ตามรายการนั้นพระอาจารย์ช่วยเอ่อนิมนต์สอนอีกสักทีหนึ่งอธิบายสักทีหนึ่งได้ไหมฮะธรรมะคืออะไรอย่างเงี้ยเอาสั้นๆง่ายๆให้กับ
เหรอ เนี่ย อันนี้
เอฟ ซี ผมเข้าใจตาสว่างหน่อยค่อยได้ไปไม่ต้องไปทัวร์นรก
เออ เออ เออไอไอประโยคนี้เนี่ย
ครับ
จะจะพูดให้ที่ ทนายพัฒน์พูดประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่าเวลาเรา เวลาเราศึกษาธรรมะศึกษาชีวิต
ครับ
เรียนรู้อะไรก็ตาม
ครับ
เราอย่าเรียนรู้ว่า แค่เพียง ธรรมะของของ โยมเบียร์เท่านั้นนะคุณต้องอย่าศึกอย่าติดตามช่อง
ครับ
โหนกระแสเท่านั้นคุณต้องศึกษาช่องแปดช่องเจ็ดช่องอื่นบ้าง
ครับ ครับ
นะอาตมาเห็นเยอะเลย ผู้คนมากมายเลยที่เป็นลักษณะ ฟังแต่โหนกระแส ไม่ฟังช่องอื่นนะเป็นเอฟ
อืมอืม
ซี โหนกระแสก็จะดูแต่โหนกระแส
ครับ
เป็น เอฟ ซี ของพุทธอภิวันก็จะดูแต่พุทธอภิวันอย่างเดียว
ครับ
นี่นี่คือ ปัญหาของคนไทยอย่างหนึ่งเนี่ยเท่าที่อาตมาเห็นนะเวลาที่คนคนไทยแบ่งฝ่ายเป็นสีใช่ไหมสีแดงสีเหลือง นะฮะ คนก็จะดูคนสีแดงก็จะดูแต่สีแดงนะฮะคนสีเหลืองก็จะดูแต่สีเหลือง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันมีสีส้มขึ้นมาอีกสีหนึ่ง
ครับ
นะฮะเวลาเวลาคุณติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ตอบตอบไปแล้วใช่ไหมฮะธรรมะคืออะไร
อย่าง
อ้าวพระอาจารย์เชิญฮะต่อครับ
คือคือจริงๆอย่างที่บอกอะว่าเรามองทุกอย่างให้เป็นธรรมะฟังทุกอย่างให้เป็นธรรมะเหมือนกัน เออแต่อาตมา ที่จะอธิบายความหมายว่าธรรมะคืออะไรเนี่ยเป็นการอธิบายในลักษณะที่ให้มันครอบคลุมทั้งรูปธรรมนามธรรม
ครับ
คือรูปเอ่อเพื่อให้ตอบครอบคำทั้งพระไตรปิฎกทั้งหมด นะฮะ เอ่อที่เขาชอบพูดว่าธรรมะคือคุณากรไอ้คำว่าคุณากรเนี่ยมันเป็นส่วนองค์คุณนะเป็นส่วนองค์คุณมันก็ขาดเรื่องรูปธรรมนะขาดเรื่องนามธรรมฉะนั้นไอ้ไอ้อย่างอาตมาจะใช้คำว่าเวลา
ครับ ครับ
มองทุกอย่างให้เป็นธรรมะก็คือว่า ธรรมะเนี่ยมันถูกทุกข้อ มันดีทุกข้อ มันทั้งฝ่ายฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายบาป
ครับ
นะ โดยโดยเนื้อหาของมันเนี่ยฉะนั้นเวลาเราทำข้อสอบสมมุติว่ามีข้อสอบห้าข้อ
ครับ
แล้วมันมันถูกทุกข้อเนี่ยใช่ไหมมันถูกทุกข้อเนี่ย แต่ว่ามันจะ ถูกที่สุด นะครอบคลุมทุกมิติของความหมายเนี่ย มันจะต้องตอบยังไง
ครับ
ฉะนั้น สังคมที่รับรู้กันมาที่เห็นตอบตอบกันมาก็คือว่าธรรมะคือคุณากรนี่มันก็แค่ถูกส่วนหนึ่ง
ครับแล้วบางคนบอกว่าธรรมะคือธรรมชาติด้วยนะพระอาจารย์
ธรรมะคือสัจจะ ธรรมะคือธรรมชาติมันก็ถูกส่วนหนึ่ง
ครับ
คือคือจริงๆคำว่าธรรมชาตินี่มันก็คือองค์รวมทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันยังขยายภาพไม่ชัดเจน
ครับ
ขยายภาพยังไม่ชัดเจน ธรรมะคือสัจจะความจริงไอ้ที่โยมเบียร์ตื่นกระถนพูดเนี่ย มันก็ถูกส่วนหนึ่งมันก็ยังไม่ครอบคลุม
ครับ
ทุกมิติอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันยังขยายภาพ ให้เห็นภาพยังไม่ชัดเจน อย่างเช่นคุณยายสุจินเนี่ยธรรมะคืออะไร
ไปอีกแล้ว
คือคือความจริงแต่ละอย่างละอย่างไอ้แต่ละอย่างละอย่างเนี่ยมันความหมายมันก็หลายอย่างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือคืออาตมาปูพื้นฐานให้เห็นภาพก่อนที่อาตมาจะให้จำกัดความหมายเพื่อครอบคลุมทุกมิติอะนะ
ครับ
เอ่อฉะนั้นธรรมะในความหมาย ของอาตมา
ครับ
ก็เป็นชุดชุดความรู้หนึ่งชุดความคิดหนึ่งที่ที่ที่จะพยายามอธิบายให้ฟังว่าธรรมะก็คือธรรมชาตินะ ที่มีอยู่ เนี่ยมีอยู่ก็คือมีอยู่ทุกสิ่งนั่นแหละเนี่ย
ครับ
ธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยเป็นอยู่ แล้วก็เป็นไป ในทุกสรรพสิ่ง
ครับ
เนี่ยภายใต้กฎของความเป็นอนิจจัง
ครับ
ทุกขังอนัตตา
ครับ อืม
เนี่ยฉายให้เห็นภาพความหมายของว่าธรรมะ คืออะไร
แล้วก็ ศึกษาธรรมะก็คือศึกษาพวกนี้เหรอฮะ
ก็ให้เข้าใจชีวิตโลกและจักรวาลคือธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าใจเรื่อง ของธรรมชาติทุกสรรพสิ่งไง
ครับ เออพระอาจารย์ผม
แล้วธรรมชาติธรรมชาติทุกสรรพสิ่งเนี่ยธรรมชาติทุกสรรพสิ่งเนี่ย
พระพระอาจารย์ผม
มันต้องถามว่าใครเป็นคนสอน ใครเป็นคนรู้แจ้งใครเป็นผู้คนรู้จริงถ้าบอกว่าอาตมาเป็นคนรู้จริงก็ไม่น่าจะเชื่อน่าเชื่อถือใช่ป่ะครูบาอาจารย์ทั้งหลายนักปราชญ์ทั้งหลายในโลกนี้เอ่อตอบว่าอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะเชื่อถือ
ครับ ครับ ครับ
สักเท่าไหร่ แต่ว่าเราพอพอใช้คำว่า ความรู้เหล่านี้คำตอบเหล่านี้เนี่ยมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะอุ่นใจเราก็จะมีความรู้สึกเชื่อมั่นขึ้นมา
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่อาตมาพยายามเอามาอธิบายก็คือว่า ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธเจ้าก็ถามตัวเองว่ารู้อะไร รู้จัก รู้ธรรมะแล้วธรรมะ มายังไงอยู่ยังไงเป็นยังไง
พระพระอาจารย์พระอาจารย์เสียงเสียงเคาะกระทะอยู่ไหนพระอาจารย์อยู่บ้านหรืออยู่ไหนฮะ
อ๋อ อยู่ร้านอาหาร
อ๋อเสียงเคาะกระทะ
ก็คือว่า ตอนนี้ยังไม่มีแขกก็เลยพอคุยได้
ได้ครับได้ครับ
อ่าก็คือว่า อ่าก็คือว่า ก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ธรรมะ คือธรรมชาติมีอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
เนี่ยพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อะไรคือเรามาตรัสรู้อะไรก็คือรู้กฎของธรรมชาติ
ครับ
กฎของธรรมชาติคืออะไรก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะ อนิจจัง คือธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงแตกสลายไป กฎข้อที่สองก็คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ
ครับ
นะฮะยึดหนึ่งก็ทุกหนึ่งยึดสองก็ทุกสองยึดร้อยก็ทุกร้อยยึดมากทุกมากไม่ยึดถือไม่ทุก
ครับ
นะเนี่ยกฎข้อที่สอง กฎข้อที่สามก็คือความเป็นอนัตตา หรือเรียกว่าธรรมชาติของจิต หรือหรือเรียกว่าธรรมะที่แท้จริงก็ได้ไอ้คำว่าอนัตตาเนี่ยคือคือเป็นสภาพของนิพพานนะเป็นการที่จิตเข้าถึงความเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบาน
ครับ
นะฮะมันจะมีคำบาลีอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา
ครับ
ธรรมทั้งหลายเนี่ย มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานมีใจประเสริฐสุด
ครับ
สำเร็จด้วยใจ นะฮะ ในครอบครัวหนึ่งเราก็มีผู้นำใช่ไหมผู้นำครอบครัว
ครับ ครับ
ในหมู่บ้านเราก็มีผู้นำหมู่บ้านในตำบลเราก็มีผู้นำตำบล
ครับ ครับ
ในประเทศเราก็มีผู้นำประเทศในโลกเราก็มีผู้นำโลก
ครับ
อ่าฉะนั้นในธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็คือมีจิตเป็นผู้นำ
ครับ
นะขยายภาพให้เห็นอย่างนี้ฉะนั้นการที่บอกว่าธรรมะที่แท้จริงธรรมะที่เป็นสัจจะมันก็คือการเข้าไปเห็นแจ้งจิต พุทธะที่รู้ตื่นเบิกบาน ตัวนั้นต่างหากคือธรรมะที่แท้จริง นะส่วนที่ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่เราศึกษาเนี่ยเข้าใจไหมว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ก็คือธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย นะ ก็คือ ก็คือส่วนที่เป็นรูปธรรม
ครับ
เนี่ย รูปคืออะไรรูปคือสิ่งที่เรียกว่าดินน้ำลมไฟ น้ำนะฮะไฟลมมาประชุมปรุงแต่งกันเรียกว่าธาตุทั้งสี่เนี่ยเมื่อประชุมกันแต่งปรุงแต่งกันเป็นเป็นรูปร่าง อ่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนขึ้นมาเป็นพืชเป็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเป็นวัตถุทั้งหลายเนี่ย วัตถุทั้งหลายเนี่ยมันประกอบกันด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ เนี่ยธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ฉะนั้นฉะนั้นเวลาเวลาที่ อาตมาเถียงกับโยมเบียร์ ที่บอกว่าธรรมะ ธรรมะเรือคืออะไรเขาบอกว่าเรือก็คือธรรมะคำสอนของพระเจ้าอาตมาบอกว่าธรรมะก็คือร่างกาย
ครับ
บอกว่าเนี่ย ไอ้เบียร์คนตื่นกระโถนเนี่ยมันไม่ที่อาตมาถามว่าธรรมะคุณไม่รู้เลยก็คือมันก็มาเถียงกันเพราะเถียงกันก็เถียงกันโดยที่ไม่รู้ความหมายแห่งธรรมะ
ครับ
เนี่ยก็เบียร์มันโง่เนี่ยคนคนตื่นกระโถนมันโง่มันก็เลยไม่รู้
แม่พระอาจารย์ ด่าเขาเยอะ พระอาจารย์อย่าไปด่าเขาเยอะนะหมายสารมันจะถึงวัดนะ
อ้าว พูดคำว่าโง่นี่ก็หมิ่นหมิ่นประมาทเหรอ
มันไม่รู้มันอาจจะเข้าข่ายก็ได้เออพระอาจารย์ถ้าเขาส่งหมายสารให้ส่งไปที่ไหนอ่ะพระอาจารย์ก็ไปไปด้วยอ่ะ
นะ
จะให้ส่งถ้าสมมติว่าเขาส่งหมายสารไปพระอาจารย์จะให้ส่งไปวัดวัดไหนอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เอาไม่เอาผมถามผมถามถามเพราะว่าพระอาจารย์ไม่อยู่เป็นหลักแรง
ไม่ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งส่งมาเลยเพราะว่าอาตมายังไม่มีเงินประกันตัว เนี่ยมีมีแม่ชีเจิ้นเนี่ยให้มาห้าหมื่นก็มันยังไม่พอที่จะประกันอ่า
ห้าหมื่น ห้าหมื่นนี่ใช้นานไหมพระอาจารย์
ทำบุญมาถวายมาห้าหมื่นอ่ามันก็ยังไม่พอที่จะประกันตัวเลย นะฮะเปิดบัญชีขอรับบริจาคเงินประกันตัวเงินต่อสู้คดีก็ไม่มีใครบริจาคมาเลย นี่ฮะ
อ๋อเขาไม่ฟ้องหรอกพระอาจารย์ไม่อยาก
เนี่ย ว่าแต่ว่าแต่ทนายพัฒน์บริจาคมาบ้างหรือยังเนี่ย
ฮะ พระอาจารย์มี มีจะให้อ่าผมหยิบยืมไหมพระอาจารย์ ผมไม่รับบริจาคผมยืมพระอาจารย์ได้ไหมฮะห้าหมื่นนี้เอาไหมผมยืมหมุนก่อนได้ไหมพระอาจารย์
นะ
ห้าหมื่นนี้เอาให้ผมยืมก่อนได้ไหมพระอาจารย์
จะยืมอะไร เอ่อว่าจะเปลี่ยนมือถือว่าจะเปลี่ยนมือถืออยู่เนี่ย
พระอาจารย์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ก็โทรศัพท์เก่ามันมันมันใช้ไม่ได้แล้ว
พระอาจารย์รุ่นไหนอะที่ที่มองมองอยู่รุ่นไหนพระอาจารย์
รุ่น iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด
ทำไมซื้อน้อยจังเลยไม่เอาสิบหกไปเลยห้าหมื่นนี่เกือบได้สิบหกแล้วนะ
ก็ไม่ที่ใช้อยู่อ่ะมัน iPhone เจ็ด
อ๋อพระอาจารย์มีกี่เครื่องอ่ะ
เนี่ย ชาร์จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ได้แค่สองชั่วโมง
พระอาจารย์พระอาจารย์มีกี่เครื่อง
นะ
พระอาจารย์มีกี่เครื่องฮะ
เนี่ยตอนนี้ก็มีเอ่อนี่ตอนนี้มีอยู่สองเครื่องมีคนถวายมาอะไรอะซัมซุงเอส
อ๋อเครื่องเครื่องแรกไอไอเครื่องแรก
ห้า
iPhone เจ็ดเครื่องที่สองรุ่นอะไรฮะ
iPhone เอส ห้า ราคาสักห้าหกพันเนี่ยมั้งมีคนถวายมาเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วมันไม่ดีไม่ไม่ดีอุ้ย
นี่มีขณะนี้มีอะไรเตือนขึ้นมาหน้าจอไม่รู้
เออพระอาจารย์พูดยี่ห้อมันเลยโดนหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอกพอพอได้อยู่พระอาจารย์
โอ้เออพูดพูดพูดยี่ห้อที่โดนเตือนเลยใช่ไหม
เออพระอาจารย์พระอาจารย์ตอนไป ใช่ครับมันจะเตือนพระอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกช่างมันฮะพระอาจารย์มันมีมันมีอันนึงที่ ที่มีพระรูปหนึ่งพระเพื่อนพระอาจารย์ไม่ไม่รู้ถามบอกว่าพระอาจารย์ตอนไปซื้อข้าวเซเว่นเป็นคอนเทนต์จริงไหมพระอาจารย์
เอ่อ วันนั้นเนี่ย วันที่ไปไปที่ห้วยขวางเนี่ย
อ่า
อาตมาไปพักที่วัดห้วยขวางสองวันเพื่ออบรมหลักสูตรอ่า
อ่า
เป็นวิทยากรมืออาชีพ นะฮะไปอบรมหลักสูตรอบรมวิทยากรมืออาชีพที่ห้วยขวางไปวันแรกก็บิณฑบาตก็พอได้ฉันนะฮะแต่พอไปบินวันที่สองเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ได้อาหารเลย อ่าก็เลยต้อง อ่าไปเข้าไปในเซเว่นนะฮะแต่ก็เลยถือโอกาส
ไม่ได้อาหารเลยนี่คนคนคนทำไมเขาไม่ใส่บาตรพระอาจารย์อ่ะเขามองไงฮะ
เขาจะมองยังไงก็อาตมาก็ไม่ได้เป็นคนดังคนมีชื่อเสียงอาตมาก็ไม่ไม่ไม่ได้เคยไปแถวนั้นแล้วปัญหาก็คือว่าเอ่อมันกระแสสังคมที่ออกข่าวเอ่อให้ร้ายพระสงฆ์แล้วเราไปเป็นอาคันตุกะเป็นพระจร
อืม อืม
เขาก็อาจจะเห็นแปลกหน้าแปลกตาหรือว่าไม่มี ขาประจำ นะก็เป็นไปได้คือบิณฑบาตถ้าไม่มีขาประจำมันก็อาจจะไม่มีอาหารพอได้ขบฉันซึ่งมันต่างกัน สมัยก่อนเนี่ยสักสิบปีเอาสักสิบปีนะ ปกติไปที่ไหนเนี่ย เอ่อเวลาญาติโยมเห็นพระจรเนี่ยพระเดินทางเนี่ยโยมไม่เคยใส่บาตรก็จะใส่บาตรจะดูว่าเออพระแปลกหน้ามาก็จะใส่บาตรเนี่ยฮะเพราะว่าท่านจะไม่มีอาหารฉันใช่ป่ะ
ครับ
แต่แต่หลังจากที่สื่อโซเชียลมันถล่มโจมตีพระจร
ครับ
เนี่ยโยมเห็นพระจรก็เออพระปลอมคือความคิดมันเปลี่ยนไงจากการเสพสื่อเนี่ยพระแปลกหน้ามานี่โอ้พระปลอมนะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้ว แล้วแล้วแล้วสรุปว่าวันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหมฮะที่ซื้อเซเว่น
ไม่ใช่คอนเทนต์นะเป็นเนื้อหาจริงๆเป็นเรื่องราวจริงๆ
อันนี้ผมแก้ข่าวให้นะเพราะว่ามีพระพระเพื่อนพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนทำคอนทงคอนเทนต์พระอาจารย์ธีระเนี่ยแกก็ชอบแบบนี้แหละแกหิวแสงแกชอบทำคอนเทนต์อย่าไปเชื่อแกเยอะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าพระอาจารย์จะแก้ตรงนี้ประมาณไหนฮะ พระอาจารย์หิว
ก็ก็นี่ไง
แสงไหมฮะหรือว่าไง
ก็พูดไปแล้วก็พูดไปแล้ว
ครับ
คือคือเข้าใจเจตนาของแกในการพูดนะพระสันติแหละเป็นคนพูด
เอ้าเหรอฮะ
เออก็เข้าเข้าใจในเจตนาที่แกพูดนะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีสาระอะไรเราก็อย่าไปคิดลบเนี่ยคิดแบบเข้าใจคิดแบบมุมบวกบ้างก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เอออาตมาไม่ได้ถ่ายทำครั้งเดียวถ้าไปดูคลิปนะอาตมาถ่ายที่โคราช ถ่ายที่แถววัดราชบพิตรวัดบวรนะฮะถ่ายที่เชียงใหม่ถ่ายที่กาญจนบุรีถ่ายหลายที่
เซเว่นในเซเว่นใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ไปบิณฑบาต ที่ไปบิณฑบาตแล้วไม่ได้อาหาร
เออ
เราก็เป็นการเขาเรียกว่ารายงานข่าวรายงานสถานการณ์ ว่าเนี่ย
อืม
พระพุทธศาสนาถูกสื่อโจมตีบิดเบือนใส่ร้ายพระสงฆ์เนี่ยมันทำให้พระหนุ่มเณรน้อยหลวงพ่อหลวงตาอยู่กันลำบากแล้วนะ
เอาแล้วพระอาจารย์ไปที่วัดเอ่อวัดบ่อน้ำพระอินทร์พระอาจารย์ได้ไหมฮะ คนใส่บาตรปกติไหมฮะ
ได้อะไร ได้อะไร
คนคนใส่บาตรปกติไหมครับ
เขาก็ใส่บาตรกันปกติแหละ
แน่พระอาจารย์ทำไมไม่อยู่นิมนต์จำวัดที่นั่นเลย
อืม อืมเออก็ก็ไปจำมาอยู่สองคืนแล้ว
รู้สึกดีไหมครับเย็นสบายไหมครับวัดบ่อน้ำพระอินทร์
ดีมีความสุขมาก
อ้าว
อืมแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกอะอาตมาก็มีภารกิจนะภารกิจ จากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุขึ้นมา
จะไปไหนพระอาจารย์จะไปไหนทีนี้
อาตมาคิดว่า อ่าก็ก็เดินทางหาถ้ำหาป่าเขามุมสงบจะเขียนหนังสือขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง
ครับ ครับ
อธิบาย อธิบายองค์ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง
สองหมื่นล้านเลยนะพระอาจารย์
ใช่จิ๊บจอยสำหรับ คนไทยคนพุทธนะแต่ว่ามันประโยชน์ยิ่งใหญ่
จะเอาให้ได้ใช่ไหมไอ้สองหมื่นล้านนี่ทำศูนย์ได้อะไรนะ system เอ่อ
มันต้องได้
system อะไรเนี่ย
มันต้องได้ต้องสำเร็จ นะต้องได้ต้องสำเร็จอย่างเดียวเท่านั้น
ศูนย์ศูนย์อะไรนะพระอาจารย์ลองพูดอีกครั้งนึงให้มันติดหูประชาชนหน่อยพระอาจารย์
สร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง
ครับภาษาอังกฤษคือ
เป็นการเป็น Buddhism Knowledge Center
อ่าโอเค จำได้ไม่ได้นะ
อืม
Buddhism Knowledge Center นะ
อ่าเป็นการรวบรวมเอาความรู้ของพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้มา มาทำความเข้าใจ มาต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพ นะธรรมะที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
นะฮะนะคนมีความทุกข์เดินเข้าไป center ก็จะหายจากทุกข์ คนที่โง่เขลาเบาปัญญา เนี่ยฮะมืดบอดมาเดินเข้าไปใน center ออกมาก็จะเกิดสติเกิดปัญญาเกิดความสว่างไสว
มันจะอย่างนั้นเลยเหรอพระอาจารย์
ใช่เลยอาตมาเอามาจากไหน อาตมา อาตมาเนี่ยเมื่อก่อนมีความทุกข์มากนะใช้เวลาศึกษาธรรมะร่วมสามสิบปี นะถึงได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจและเกิดความสุขนะมองโลกมองชีวิตอย่างมีความสุข นะก็ก็ไม่อยากจะให้ผู้คน ทั้งหลายในโลกนี้ต้องใช้เวลาศึกษามากมายขนาดนั้น อืม
พระอาจารย์พระอาจารย์บวชมากี่ปีแล้วฮะ
อาตมา
พรรษาแล้วฮะ
แล้วก็มาบวชมา ครั้งแรกสิบสิบสามพรรษา
ครับ
ครั้งแรกสิบสามพรรษาแล้วก็ลาสิกขาไปอยู่ทางโลกสิบกว่าปี แล้วก็กลับมาบวชใหม่อีกสิบสามพรรษา เนี่ย
ไปยี่สิบหกพรรษาแล้ว
เนี่ยเนี่ย อ่าก็ประมาณนั้นแต่ว่าอาตมาเนี่ยศึกษาธรรมะมาใช้เวลามาร่วมสามสิบปี
ครับสัพพีได้ไหมพระอาจารย์
อะไรนะ
มีเขาเขาทำใน TikTok สามสิบบวชสามสิบปีสัพพีไม่ทันได้พระอาจารย์ได้ไหมสัพพีติโย
ไม่เข้าใจคำถาม
เอาคำถามคือเห็นเขาลงใน TikTok กันพระอาจารย์บอกว่าบวชสามสิบปีสัพพีไม่ไม่ได้อะฮะพระอาจารย์
อ่ามันก็แล้วแต่คนนะว่าเขาสนใจอะไรเขาศึกษาเรื่องอะไร
อ๋อ อืม
อืม
บางคนก็สัพพีไม่ได้พระอาจารย์ฉันนี่ฉันเช้ามื้อเดียวไหมฮะหรือว่าฉันฉันสองแบบปฏิบัติแบบวัดป่าหรือหรือยังไงฮะ
แล้วแต่แล้วแต่ เนี่ยคืออาตมาอาตมาจะเล่าเวลาที่อาตมาปฏิบัติให้ฟัง
ครับ
อาตมา ช่วงเวลาของการปฏิบัตินี้อาตมาเนี่ยฉันนับคำข้าว
ครับ
อืมว่าคำข้าว ปกติเนี่ยคนทานข้าวปกติธรรมดา ทานกี่คำนะอย่างกลางกี่คำไม่รู้อย่างกลางกี่คำสูงสุดกี่คำกินจุกคอหอยเนี่ยกี่คำ
สิบเก้าคำไหมฮะเท่าไหร่พระอาจารย์เท่าไหร่ฮะ
อ่ากินจนจุกคอหอยอ่ะเข้าเข้าใจไหมเออ
ครับเข้าใจเข้าใจครับของพระอาจารย์นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เออ แล้วขนาด แล้วก็ลดลงอ่าคือคืออย่างพอดีพอดีก็ประมาณยี่สิบคำ
อ่าประมาณสิบเก้าคำ
จุกคอหอยถ้ากินจุกคอหอยนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบคำ
เจ็ดสิบคำ
อ่าจุกคอหอยนะ
อ่า
อ่าแล้วจากนั้นก็ฉันแบบนับเม็ดคำข้าวคือคือ
เม็ดเลย
นับเม็ดเลยเออมีอยู่สามเม็ดนะวันนี้ฉันแค่สามเม็ดนะวันนี้สองเม็ดวันนี้หนึ่งเม็ด แล้วก็งดทานไปเลยสามวันเจ็ดวันเก้าวัน
เคยสูงสุดเท่าไหร่พระอาจารย์เคยสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
คือไม่ทานเลย เก้าวัน
เก้าวันไม่ฉันอะไรเลยฉันแต่น้ำ
อ่าอ่าแม้แต่นอนเนี่ยนอนเนี่ยก็ยังต้องทดสอบว่านอนกี่วันอ่า คือคือนอนเนี่ยนอนกี่ชั่วโมง อ่านอนสูงสุดนะนอนเก้าวันเก้าคืนเนี่ยสูงสุดเคยนอนเก้าวันเก้าคืน
นอนยาวเลยไม่ตื่นเลย
ก็ก็ตื่นมากินอย่างเดียวตื่นมาขับมาถ่ายอย่างเดียว เนี่ยนอนเก้าวันเก้าคืน
อ๋อ
เนี่ย แล้วไม่นอนเลยเนี่ยไม่นอนเลยเนี่ยทดลองไม่นอนเลยเนี่ยห้าวัน
ไม่เป็นไรห้าวัน
ล้มตึงเลย
อ่า
เนี่ย คือคือไม่นอนเลยเนี่ย แข็งตาเนี่ยอยู่ห้าวัน
อ่า
ห้าวันห้าคืน